สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่น One Block 1.17 นะครับ ตอนที่ 4 วันนี้ผมจะมาสร้างฟาร์มสัตว์กันนะครับ ผมมีวัว1ตัว ไก่3ตัว แล้วก็แกะดำอีก1ตัว เจ้าไก่น้อย แกะดำอีก1ตัวนะครับ ใช่ เดี๋ยวผมจะไปสร้างกันเลย ไปกันเลย โอเค ประมาณนี้แหละ ทุกคน สวนสัตว์ของเราก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใหญ่เลย จริงๆเล็กนิดเดียวด้วยซ้ำไป เดี๋ยวเราจะไปสร้างรั้วกันต่อเลย ไปกันเลย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับคน นี่ เป็นไง รั้วก็ ไม่ใหญ่มากนะฮะเล็กนิดหนึ่ง
ทุกคนตอนนี้เราก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมขอขุดและเอา
ที่เหลือเราก็ต้องล่อสัตว์เข้ามา
แล้วโทษทีครับ
เจ้าสัตว์น้อยผู้น่ารัก
แล้วก็ลากน้องวัวเข้ามากับน้องแกะ
มอแมน
โอเคน้องวัวจ๋า
ตัวมานี่
ทำไมไม่มาล่ะจ๊ะ
ต้องดันออกมาอีกแล้ว
ต้องดันมันมานะฮะ
เออเข้ามา
โอเค
เร็วๆฉันจะเอาพวกแกไปเชือดไม่
มาเร็ว มาแล้ว
พูดเล่น
เราต้องรีบปิดรั้วนะคะ
โอเคนะ
ไปเร็ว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 ปิดปิด no ไม่ผิดทาง
โอเค ลุก no no way
โทษครับ ผิดทาง มา ต่อจากนี้ก็เอาพรม
เดี๋ยวเราจะใช้พรม
วางนะครับ
เพื่อออกไป
โอเควางไปเลย
ต่ออย่างนี้ เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องน้ำมา
วาง ไม่ต้องงงนะ ผมหายไปไหนผมไปเข้าห้องน้ำมานะครับ
ตอนนี้จะมาพูดถึงการวางพรมกันนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้อะไร
โอเคไป
อ๋อไม่ใช่เขา
เดี๋ยวผมไปลากน้องไก่มาเลยดีกว่า
นี่วางพรมแล้วมันก็จะกระโดดได้
ทำไมมันกระตุกอะไรขนาดนี้
no จะวางสองอันทำไมเนี่ย
ทุกคนรู้ก็บอกหน่อยนะครับ
นี่ กระโดดได้
หรือว่าแถวบ้านผมฝนตก
โคตรเท่
อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
แล้ว
ลมแรงมากเลย
มันเป็นไร ค้าง
โอ้โห
มาก โอ้โห
ค้างมากเลยทุกคน
กระตุกขั้นสุด
เดี๋ยวผมต้องลากเจ้าไก่แล้วปิดคลิปก่อน
แป๊บนึง
ไม่งั้นโทรศัพท์ผมได้ระเบิดแน
คนมาตอนนี้
่
เกมก็เริ่มหายกระตุกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะล่อไก่ให้เข้าลงมาแล้วเอาเชือกไปไม่
กลับมาอีกรอบแล้ว เมื่อกี้รอให้มันกระตุกน้อยลงก่อน
พูดเล่น ไป
เจ้าไก่มานี่เร็ว
ล่อไก่ ไก่น้อยมานี่มา
ไป
เร็ว
วิ่งหาน้องไก่กัน เจ้าไก่
ทำไมไก่ตัวนี้มันเป็นอะไร
เจ้าไก่ เจ้าไก่มันติดอีกแล้ว
ออกไป
ทำไม
เอามา
ตัวก็เล็กทีเดียวยังจะติดอีกเนาะ
เอามา
ไปขึ้นมาเร็วเจ้าไก่น้อยโอ้ย
ดีมาก เราก็วางไว้แบบนี้
กระตุกไม่ไหวแล้ว เราต้องรีบปิดคลิปแล้วสินะ
ไม่วางไม่ได้
วางไปเนี่ยทำไมวางไม่ติด
กระตุกมากเลยแย่แย่สุด
วาง วาง โอเค เจ้าไก่ อ้อย กระตุก เจ้าไก่มานี่เร็ว
ๆมาไก่น้อย
มาเร็ว
มา
มาเร็ว มานี่สิ
โดดได้ไหมโอเคได้
กระโดดมา โอ้ย กระตุกมากทุกคน
เจ้าก็กินซะ งำงำ
กระโดดมาเร็ว เจ้าไก่น้อยโอเค
โอเค
ให้อาหารมันสักหน่อย
อุ้ย
โอเค
มา
ออกลูกมาเยอะๆนะไปดีกว่าทุกคน
โอเคเสร็จแล้ว รั้ว สัตว์
พูดถึงฟาร์มต้นไม้ดีกว่า
น่ารัก
ตอนนี้มันก็โตเยอะแล้วนะครับทุกคน
มาพูดถึงฟาร์มต้นไม้ต่อเลย เมื่อวานผมได้ทำฟาร์มต้นไม้ใช่ไหม
เจ้าไก่ นี่ฟาร์มต้นไม้ก็
นี่
มันก็โตเกือบทุกต้นนะครับ
ก็มันก็โตนะ
เหลือแค่ต้นนี้ต้นเดียว
ยกเว้นต้นนี้
มันจะเหลือไว้ทำไมเนี่ย
นี่
แค่ต้นเดียวเอง
โตก็
เด็ดทิ้งเลย
เกือบหมดทุกต้น ก็ดีแหละ
เกะกะสายตาจริงๆเลย
โอเค ลืมไป
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งนะครับ
ตอนนี้ผมเข้าโซน ทะเลทรายเรียบร้อยแล้วก็อันนี้คือ
ไม่อันนี้เป็นหิมะ
เครื่องปั๊มหินนะฮะ
ตอนนี้เราก็ได้เข้าโซนถึง
ที่ไม่มีที่ขุดเพราะว่าเพิ่งสร้างไปตอน
โซ นทรายแล้วนะครับ บอกไว้ก่อนแล้วอันนี้คือ
แล้วต่อ EP เลย อ่ะ
เครื่องเขาเรียกว่านะเครื่องขุดหิน
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ไม่ใช่อัตโนมัติเอามาขุดเองแล้วมันก็ลง hopper แล้วก็เข้ากล่องนะฮะ
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย